สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะ ก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ สบายดี FC ทุกๆ ท่านเนาะ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน หรือว่าทางต่างประเทศ สาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวบิวก็อยู่เฮือนน้องๆ เพิ่นแหละพี่น้อง เฮือนสาวอุยเนาะ สาวบิวก็สิมาอัปเดตเครื่องที่สาวบิวไปสั่งมาหั้นแหละพี่น้อง สั่งมาเฮ็ดห้องน้ำให้สาวอุยหั้นแหละเนาะ แต่สาวเดี่ยวกะ สาวบิวกายมากะยังบ่ทันได้มุงพี่น้อง แต่กะก่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเนาะ เพิ่นกะใกล้สิแล้วแล้วแหละ ช่างกะน่าสิเอาบ่อนเดียวกันหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าช่างบ่มีเนาะ ก็เลยไว้ให้แม่สาวนุ้ยหั้นแหละมาก่อกับพ่อสาวนุ้ยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวก็สิให้เบิ่งเครื่องที่เพิ่นเอามาว่ามีหยังแหน่พี่น้อง ครบแล้วบ่เนาะ ขาดเหลืออันใดเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาไปเบิ่งเลยเนาะ นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบล็อก 400 ก้อนนี่แหละที่สาวบิวไปสั่งมาเนาะ นี่ ทรายรถน้อยพี่น้อง อย่างละครึ่งเนาะ นี่เด้ เพิ่นก็เอามาส่งเป็นที่เรียบร้อยเลย เพิ่นก็ขุดนี่พี่น้อง นี่สาวอุยเนาะ เพิ่นมาส่งแต่เฮิงแล้วบ่นาง เพิ่นมาส่งหว่างเพลนี่พี่น้อง กะเพิ่นใส่หกท่อเนาะ ใส่บ่อนละสามพี่น้อง พอแล้ววะเนาะ นี่ แต่เพิ่นก็เอาลงแหละพี่น้องนี่ เพิ่นก็สิเฮ็ดอันประมาณนี้เนาะพี่น้อง ปิ้นหน้าเมือเฮือนเพิ่นเนาะ ตะบิดน่ะก็สิเป็นสวนพี่น้อง สวนเพิ่นหั้นแหละเนาะ นี่ จ่ายเงินเพิ่นไปเบิดเท่าไหร่นะนาง 7,000
ปลาย
เงินกีบเท่าไหร่
แสนเท่าไหร่แหละ
2 ล้านปลายพู้นบ่แม่นบ่ 2,775,000 บ่มื้อนะ แต่ว่าจ่ายเป็นเงินบาทบ่ โอ้ เดี๋ยวสาวบิวก็สิไปถามแม่สาวอุยเนาะพี่น้อง ก็สิมีประมาณนี้ นี่ใช้สะอันเหล็กลวด
เหล็ก
อ๋อ กับมันโถส้วมมาได้
แม่น
เออ เอาไว้อยู่พุ้นพี่น้อง ไว้อยู่เฮือนพุ้นเนาะ แบบว่าที่มันเอาไปง่ายๆ และอย่าโจรลักไปพี่น้อง ก็เลยเอาไปไว้อยู่เฮือนเพิ่นเนาะ มื้ออื่นเพิ่นก็สิเริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มเฮ็ดแล้วเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าช่างนี่สิ เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ไปก่อเฮือนเนาะพี่น้อง อ้ายเพิ่นก็ไปทำงานเบิด ไปเฮ็ดเวียกหั้นแหละ เฮาก็ไปนี่เนี่ย ไปหว่างใดนี่แหละ ไปประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละพี่น้อง รถเพิ่นมาเอาเนาะ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง นึ่งข้าวแล้วนะ
นึ่งแต่เพล
บ่ นึ่งแต่เพล ตอนแลงบ่ได้นึ่งบ่
บ่ เขาว่าแต่ตอนเพลผู้นึ่งแล้วเลย
เออ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮือนเพิ่นอยู่อันแคมป่าแหละพี่น้อง แคมทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาก็สิเป็นอันเฮือนเพิ่น เฮือนเพิ่น เพราะว่าไฮ่นาเพิ่น เฮือนเพิ่นติดไฮ่นาพี่น้อง <laughs> เว้าบ่ถูกเลยเนาะ อันนี้ดินบล็อกเพิ่นก็สิประมาณนี้พี่น้อง ดินบล็อกก็ 400 ก้อนก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ 400 ก้อนพี่น้อง เพิ่นเอามาส่ง ตอนเพิ่นเอามาส่งนะ ข่อยบ่ได้อยู่เฮือนเนาะ นานเพิ่นตื่น นี่ก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็บ่ได้หลายเนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็สิว่าสิไปเฮือนสาวเดี่ยวเนาะ ย้านเพิ่นบ่อยู่ เดี่ยวอยู่เฮือนบ่ ย้านบ่อยู่บ่ ย้านสาวเดี่ยวบ่อยู่เฮือนพี่น้อง นี่เดี๋ยวสาวบิวก็สิอันเหล็กเนาะพี่น้อง เหล็กที่เพิ่นสั่งมาหั้นแหละ ที่ข่อยไปสั่งมาหั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็เอามาไว้อยู่เฮือนเนาะ นี่ เพิ่นก็มาไว้อยู่นี่ ปูนเพิ่นก็มาไว้อยู่ตารางเฮือน ปูนแดงห้า ปูนอันนั้นเลยเนาะ ปูนแดงห้า ปูนเขียวห้าเลยเนาะ เดี๋ยวแต่บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พี่น้อง สาวบิวก็ ถ้าบ่พอก็ไปสั่งใหม่เนาะ ปูยสาวเดี่ยว ก็เรียกว่าอยู่เฮือนซะดอก สาวอุยว่าเพิ่นอยู่เฮือน ไม่ใช่เพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนเนาะพี่น้อง เพิ่นอยู่อู่เนาะ นี่ก็แม่สาวอุยพี่น้อง <laughs> สบายดี อันจ่ายเป็นเงินบาทบ่หรือเป็นเงินกีบ
เป็นเงินบาทกับเงินกีบ
เงินบาทเท่าไหร่
บาท 707,000 กับ 105,000 กีบ
105,000 กีบ ใบบิลได้สะ ใบบิลอัน
ใบบิลก็มี
เอาเงินกีบเบิดบ่ ใบบิลก็จะเฮ็ดเนาะ
เงินบาท
ใบบิลหั่นจักล้าน เอามาเบิ่งดู เฮาเขียน ตอนเฮาไปสั่งนะ เฮาเขียนเป็นเงินกีบนะ แล้วเพิ่นตีเป็นเงินบาทบ่ เงินกีบนะคือว่า 2,700,775 บ่
ท้องตลาดได้
เออ
204,000 304,000
เบิ่ง 200,000 บ่นี่ 2 ล้านเนาะ 2 ล้าน อ่ะ คือมี 15 อีกอัน
150,000 บ่
นี่นะนี่ สอง อ๋อ ตอนนี้รวมเงินนี่ 2,340,000
7,000 กับ
อันนี้มีหยังซะ อันนี้นี่ 2,515,000 นี่แม่นหยังเด้ อันนี้เนาะ เด้นี่
เบิ่งดูนาง
ปูนเขียว เพิ่นลืมไล่ปูนบ่เบิ่ง นี่เนาะพี่น้อง สาวบิวก็ได้มาตอนเอามาถ่าย เอามาลงอะ สาวบิวบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบิวไปเวียกเนาะ ก็เลยให้เพิ่นลงมาถอกไว้เลยพี่น้อง เพิ่นเสาเพิ่นก็ถอกนี่เพิ่นก็เอาลงนั่นแหละพี่น้องนี่ แต่ว่าเสาบ่ได้อันนั้นเนาะ บ่มีเสาพี่น้อง เพราะว่าสิเฮ็ดแบบบ่มีห้องน้ำบ่มีเสาหั้นแหละพี่น้อง นี่กะเพิ่นก็สั่งเอามาแล้วเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ ยังแต่ลงมือก่อเนาะ แล้วก็ถมดินอันนี้พี่น้อง นี่ เพิ่นก็สิปิ้นหน้าเมือเฮือนเพิ่นผู้ใดพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่บ่อนสวนเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้พี่น้อง มีหยังคืบหน้าเดี๋ยวสาวบิวก็สิมาถ่ายให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ แต่สาวเดี่ยวเพิ่นก็กำลังสิมุงพี่น้อง เฮาก็เทคานหัวมันพี่น้อง ก็ก่อก็แล้วแหละ ยังแต่โบกเนาะ ยังแต่สาบหั้นแหละ แล้วก็ตั้งโถส้วมสาวเดี่ยวเนาะ ก็ยังท่อบ่ได้เอาลง กะโอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ เจอกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง